วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็จะพามาฝังท่อแกล้งข้าวนะครับ ไว้ดูระดับน้ำในแปลงนา ที่แปลงนาพี่สนุนครับ ซึ่งใช้เทคนิคแกล้งข้าวมาเนี่ย ปีนี้เข้าปีที่ 2นะครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับการฝังท่อระดับน้ำครับเราจะฝังความลึก ดูความลึกก่อนนะครับดูว่าความลึกขนาดไหน นะครับเนี่ย ความลึกจะเสมอพื้นนา คือว่ายิ่งลึกได้เท่าไหร่ แล้วท่อตัวเนี้ย จริงเราวัดระดับปุ๊บทำ นะครับดูเอี่ยมดูให้เอี่ยม25 เซนใช่ไหมครับยิ่งลึกนี่เราความลึกเราหลุมขนาดนี้ยิ่งลึกได้เท่าไหร่ท่อเนี่ยวัดคือว่าความลึกได้เท่าไหร่ข้าวจะสมบูรณ์แล้วคือดินมันโปร่งขึ้นมาแล้วข้าวจะรากจะหากินได้ลึกข้าวจะสมบูรณ์ไม่ล้ม แล้วการเติบโตจะดีกว่า
แล้วยิ่งเราปล่อยแกล้งข้าวด้วย
ยิ่งปล่อยแต่ข้าวแกล้งข้าวด้วย แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยแกล้งให้คือแห้งธรรมชาติแหละครับคือแล้วมันไม่ปล่อยน้ำแต่ ให้น้ำแห้งไปโดยอัตโนมัติ เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยคือใส่ปุ๋ยครั้งแรกเราจะแกล้งข้าวปล่อยแห้งเลยครับ ยาจะไม่ฉีด รุ่นนี้จะไม่ฉีดยาไม่อะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวให้พี่นุ่นสาธิตครับการฝังท่อแกล้งข้าว แล้วก็เอาดินออก
อ๋อได้ครับ นะครับเดี๋ยวจะดูว่าความลึกของดินน่ะมีขนาดไหนดูนะครับการแกล้งข้าว ปักนะครับ มิดท่อเสมอปุ๊บแล้วดูดิน นี่ครับ
เราขอดูเนื้อดินนะครับ
นี่ครับดินจะสมบูรณ์นะครับดินจะออกดำๆเลยครับ ถ้าดินดีอ่ะจะดีสีดำ คือดินสีดำน่ะคือดินสมบูรณ์ ดินสมบูรณ์ปุ๊บแล้วจะมีสยองเดือนขึ้นมายิ่งมีสยองเดือนเท่าไหร่ดินจะสมบูรณ์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่ามีสยองเดือนไหม พามนะครับ นี่ครับ
แถวนี้ภาษาแปลกๆนะ
นี่ครับส
<laughs> ขยองเดือน
ยองเดือน นี่ครับคือเนี่ยดินคือจะสมบูรณ์ไงเนี่ยมีสยองเดือนขึ้นเยอะเห็นไหมครับ
ครับ คือถ้านาที่แช่น้ำตลอดนี่ไส้เดือนก็ตายเนาะ
ใช่ใช่เพราะเนี่ยอย่างเงี้ยคือดินสมบูรณ์นะเนี่ยนาโหลมและดินโป่งด้วยและข้าวจะสมบูรณ์นะ
ครับ
คือเนี่ยก็เหมือนปุ๋ยในตัวเลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นโรงงานปุ๋ยของชาวนา
ใช่ใช่เนี่ยแล้วขึ้นทั่วหมดเลย ขึ้นเต็มน้ำเลยครับ เนี่ยแล้วปล่อยแห้งแล้วเดี๋ยวสูตรใหม่แล้วปล่อยแกล้งเนี่ย เดี๋ยวมาให้ล่อทำให้หญ้าขึ้นมาเราจะใช้หญ้าทำปุ๋ยแทนแหละ
ไม่ต้องไปกลัว
ไม่กลัวแล้วทีเนี้ยเรามีเครื่องมือใหม่มาเนี่ยเราไม่กลัวแล้วแล้วจะไม่ใช้ปุ๋ยแล้วทีเนี้ยใช้คือใช้แต่ให้ลงมาอีก จะเคย6 ลูกให้เหลือสัก2-4 ลูกเนี่ยลดมาอีก2 ลูกครั้งละ2 ลูกครั้งลูก2 ลูกก็คุมแล้วครับ
6 ลูกนี่คือจากทั้งหมด13 ไร่
ทั้งหมดคือยังเก็บเกี่ยว
13 ไร่
13 ไร่ เราจะให้เหลือลงมาเหลือ4 ลูก นี่ครับดูข้าวจะสมบูรณ์ นี่ครับหญ้า ปกติเนี่ยถ้า เป็นงั้นหญ้าขึ้นหมดแล้วนี่ยังไม่เคยทำอะไรเลยครับดำแล้วก็ สูบน้ำใส่เนี่ยหญ้ามีครับ
ไม่ต้องใช้ยาคุม
ไม่ใช้ยุ่มไม่ใช้ยาอะไรทั้งสิ้นเราจะไม่ใช้เลย เพียงแต่ตอนเนี้ยเราต้องการให้หญ้าขึ้นหญ้ายังไม่ยอมขึ้นนะเพราะเรามีตัวพรวนปุ๊บเนี่ยหญ้าไม่ค่อยขึ้นเนี่ยตอนนี้เราต้องการหญ้าแล้วคือเอาปุ๋ยละ
ผมว่าหญ้ามันกลัวพี่แน่เลยวะ
<laughs> เราตอนนี้คือต้องการให้หญ้าขึ้นอย่างเดียวเนี่ยต้องปล่อยให้แห้งเลยครับเนี่ยคือเดี๋ยวใส่ปุ๋ยปุ๊บเดี๋ยวปล่อยให้แห้งธรรมชาติแต่ไม่ต้องปล่อยน้ำแห้ง คือปล่อยให้ระเหยไปธรรมชาติ
ขอบคุณครับ